มูลตัวเลขทั้งหมดเป็นเพียงแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่และสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้แนวทางของไผเนาะมื้อนี้เนาะ แนวทางของใคร ก็จะมีแนวทางของคุณกัลยาค่ะ แนวทางไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย แล้วก็ข้อมูลเลขท้ายลอตเตอรี่สองตัว มื้อนี้มีสามคลิปเด้อค่ะ จะเอาลงให้ทั้งสามคลิปเลย รอติดตามนะคะเนาะ รอติดตามได้สามคลิป หวยคุณกัล ข้อมูลคุณกัลยา งวดก่อน งวดก่อนเพิ่นก็ให้ที่ 6 ที่ 7 เนาะ เพิ่นก็ให้ 63 73 เนี่ยพลาดเป้ามา บ่มีห้าเนาะค่ะเนาะ บ่มีห้าวันนี้ ก็มี 63 73 ข้อมูลเก่าเพิ่นน่ะ แม่ชีวันก็ลงไปเด้อค่ะ หมู่บ้านแม่ชีวันได้ตัวเดียวค่ะ ฟังชัดๆ ฟังดีๆ ตัวเดียวเน้นๆ นะคะ แม่ชีวันงวดก่อน งวดก่อนตัวใดเนาะ งวดก่อน 6 กับ 7 เพิ่นให้ 63 73 พลาดเป้า เสียดาย น่าจะออก 63 73 แล้วก็แล้วนะ มีแต่แม่ชีวันว่าหวยงวดนี้ต้องมาห้า แม่ว่าต้องมาห้าแน่นอน โอ้ย เจ๊แดงว่าบ่ว่ามาห้ากันหาหยัง ห้าก็สิ 53 ก็คิดอยู่ดิ บัดนี้มื้อแห่นาคนั่น เจ๊แดงก็ลงเลี้ยว ลงทางเฟซ ก็ 538 ก็บอกรถอันแห่นาคนะ ก็บอกอยู่ว่า 38 ซื้อแล้ว ยังบ่ทันซื้อแต่ 35 ซั่น ก็คิดว่าอยากซื้อดิ สิซื้ออยู่ดิ เออ ค่าเล่น ค่าเต้น ค่าย้อนนำหมู่เขาเจ้าอยู่ ก็เลยบ่ มันบ่มักห้าปานใดนะคะ ก็ว่ามักห้านี่ก็สิไปแล้ว อันนี้มัก 6 กับ 7 เขาเจ้าว่ามา 6 กับ 7 เนาะ ของพ่อพรก็ได้ 3 กับ 8 เพิ่นก็ให้ 37 38 39 บัดนี้ แต่ว่าสามตัวเพิ่นก็ให้อยู่ 538 เนาะ ก็เข้าสองตัว บ่เข้าก็สามตัว เกือบสามตัวแตก พ่อพรก็ได้ แต่ผู้ใดได้คิดว่าเลขจะมาสี่นั่นนะ ผู้ใดสิว่าเลขมาสี่เนาะ งึดหลายก็ว่าเลขมาสี่ เจ๊แดงก็ว่าเลขมาสี่สิบ่ 43 บ่ ก็คิดว่าอยู่ สิบ่ 45 ดิ คิดว่าจั่งซี้ดิ บ่คิดว่าหยังเด้ คิดว่าต้องมา 43 หรือ 45 ถ้ามานั่นน่ะ ซึ่งเป็นเลขที่ไม่สวยเลย เป็นเลขที่บ่งามเลย คุณยิ่งยงก็ให้ 3 มาตัวเดียว เพิ่นก็ให้ 36 37 38 ตรงกันกับคุณยันกัลยาเบิดบัดนี้ เอ้า แม่นบ่ ก็เลย บ่มักห้าค่ะ เอาเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Jedank เนาะ สั่งซื้อครีมเข้ามาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ ตอนนี้ก็มีแถมเด้อค่ะ ผู้ใดสั่งซื้อครีมตอนนี้ Jedank แถมโกโก้ค่ะ โกโก้ในกล่องนี้มี 10 ซอง กล่องนี้กล่องราคา 590 บาทค่ะ โกโก้ซองนี้กล่องนี้เนาะ แต่ว่าหน้ากล่อง 690 หน้ากล่อง 690 หน้ากล่องนะ แต่ว่า Jedank แถมกล่องนี้มี 10 กล่องเนี่ย แต่ว่าถ้าผู้ใดซื้อเป็นกล่องมา Jedank ขาย 590 เนาะ ลดราคา 100 แต่ว่า Jedank จะแถมสองซองค่ะ เข้มข้นบ่มีน้ำตาล ถ้าท่านอยากกินหวานท่านใส่น้ำตาลเอง หรือถ้าบ่อยากกินหวานก็กินแต่โกโก้ มันสิช่วยให้ไอ้ท้องอืดแล้วก็บ่หิวข้าวบ่หิวน้ำ โกโก้ลดหุ่น หุ่นเฟิร์มค่ะ โกโก้สำหรับลดหุ่นสองซอง ในครีมผู้ใดซื้อมาตอนนี้น่าจะในช่วงนี้นะ น่าจะทันอยู่ สิได้แถมให้ทุกคนอยู่ค่ะ มื้อเช้าก็แถมไปแล้ว ผู้สั่งมาแถมให้ไปแล้วเนาะค่ะ สองซอง ไปกินทดลอง หรือไผสิสั่งเป็นกล่องก็สั่งเข้ามาได้ ราคา 690 บาท แต่ Jedank ขายในราคา 590 เนาะ เอาสั่งเข้ามาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ เอาไปเบิ่งหวยคุณกัลยาในงวดนี้เนาะค่ะเนาะ ก่อนสิลงคลิปไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย แล้วก็ข้อมูลหวยลอตเตอรี่นะคะ อ่ะ ไป ยาสายตาก็มีเด้อค่ะ ยาแคลเซียมก็มี อย่าฟ้าวเบื่อ Jedank หลาย ให้ Jedank ได้แนวทาง บ่ให้ Jedank ให้แนวทาง ท่านก็ฟัง Jedank ซะก่อน บ่โดนดอกค่ะ บ่เกิน 30 นาที บ่เกิน 10 นาทีในแต่ละคลิปน่ะนะ ไปเบิ่งข้อมูลกันบัดนี้ค่ะ นี่คืองวดที่ผ่านมาเด้อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นให้ 63 น่าสิว่าให้ 5 ก็สิ 53 เนาะ แต่ว่าก็เกือบถูกเดะน่ะ นี่แหม 463 นี่แหม ท่านผู้ชมเอ้ย นี่ก็เป็น 563 เบิ่งนู่นล่ะ โอ้ย สามตัวถูกมาสองตัว คันมาท้ายก็สิไคอยู่ อันนี้ละมา ก็สิเป็น 453 นั่นนะ 473 นั่นนะ เป็นแต่เสียดายพลาดเป้าแต่ท่านผู้ชมนะ ข้างล่างมา 6 กับ 5 มา 6 กับ 4 11 เนาะ ออก 11 41 โอ้ย ถ้า 1 มา เจ๊แดงว่ามา 14 คักๆ เด้ ได้ออก 11 วันนี้แหม ปื๊ด เกือบเข้าเป้าค่ะงวดนี้ เอา งวดนี้ตามไหม งวดนี้ อันเก่าไป เด่นบน 5 กับ 6 บัดนี้ เอา งวดก่อน 6 กับ 7 63 73 อันนี้ เอาใส่ละสอง โอ้ เพิ่นให้สามตัวงวดนี้เนาะ 58 68 65 โอ้ โอ้ เพิ่นให้ 65 กัน งวดก่อนเพิ่นบ่ให้ 67 เนาะ เอา งวดนี้ 58 68 บ่ได้โทรคุยกับเพิ่นโดนแล้ว เสียงหวานๆ จ่อยๆ ยังสบายดีบ่บุเนาะ บ่ได้มีโอกาสโทรคุย เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าโทรถามข่าวสุขภาพเพิ่นดีบ่ 70 กว่าล่ะ 75 76 เสียงยังแจ๋วๆ ปานผู้สาว อ่ะ กำลังถอยคือกัน อภัยก็ได้ แต่เจ๊แดงก็ยังกำลังถอยคือกันเด้อ 62 ล่ะ หน้าตาบ่ทันถอยเด้ แต่ว่ากำลังกายมันถอยแล้ว ยิ่งกำลังใจโดนหวยกิน ยิ่งเบิดพลัง เอา เจ๊แดงคุยให้เบิ่งเด้นี่ค่ะ 158 อ่ะ งวดก่อน 463 168 งวดก่อน 473 มันสิบ่ ตัวกลางเอาหยังใส่ค่ะท่านผู้ชม หลัก 1 หลัก 2 งวดนี้ งวดก่อนเพิ่นมีหลัก 4 หลัก 5 หลัก 6 งวดนี้มีสองหลักค่ะ หลัก 1 กับหลัก 2 258 268 265 ข้างล่าง 4 กับ 5 งวดก่อน 6 กับ 4 งวดนี้ 4 กับ 5 เอาข้างบน 5 กับ 6 ข้างล่าง 4 กับ 5 บัดนี้ เอา 14 15 24 25 เอาค่ะท่านผู้ชม เลขวิ่งเพิ่นก็บ่ค่อยหลุดนะ แต่ว่างวดก่อนเนาะ เสียดายเนาะ มา 3 อยู่ แต่ว่าบ่ได้วิ่ง 3 เนี่ยค่ะ เบิ่งดูค่ะ มา 3 3 3 3 เห็นบ่ เพิ่นน่ะบ่วิ่ง 3 อันนี้ก็ 5 กับ 6 เป็นหลัก 10 อันใดสิเป็นหลักหน่วย 8เด้อค่ะ 8เป็นหลักหน่วย 8ก็สำคัญเด้อค่ะเด้อ ถ้าจะมาก็ 3 ตัวก็ 568 นะคะเนาะ คืองวดก่อนนี่ท่านว่า 563นี่สิคือเนาะ งวดนี้สมมุติ 8ก็ใส่ค่ะท่านผู้ชม ลื่นคู่จักหน่อย ก็สิเด่นที่ 8 5ก็คือเด่นอยู่นี่ 65 65นี่ก็ 8นี่ก็ 8ไหม 5 6 8 8เลยค่ะ อีกตัวหนึ่งนะเด่น 3 ตัว ข้างล่างก็สิ1 4 5 2 4 5มี 4 ตัว หวยแม่สารคามบ่ได้ถามโดนแล้ว ติดบ่บุนี่หวยสี่ทิศเพิ่น ซึ่งก็เข้าบ่อยดีงวดนั้นก็เข้า56เดี๋ยวสิตามอยู่ดอกงวดนี้ถ้าบ่ลืมนะ เอาท่านผู้ชมเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งลอตเตอรี่นะ ขอท่านผู้ชมด้วยๆค่ะ ถูกลอตเตอรี่ไปด้วยกันจะไม่คล้องจองแล้วนะคะ ทุกครั้งจะบอกว่าขอให้ท่านผู้ชมโชคดีถูกหวยรวยๆไปนำกันงวดนี้ก็สิขออวยพรให้ท่านผู้ชมถูกหวย รวยรวยลอตเตอรี่รางวัลที่ 1รางวัลเลขท้าย 2 ตัว 3 ตัวนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ บ่ทันโฆษณาครีมอยู่เด้อ หรือโฆษณาแล้วแต่ว่าบ่ได้ขึ้นโซ่ <laughs> มีชุดสบู่สีส้มสีขาวลดฝ้ากระจุดด่างดำสบู่ส้ม ฝ้าใช้เวลานานอย่าใจร้อนนะคะหน้าขาวๆเดือนหนึ่ง2 เดือนห้ามใส่เด็ดขาดฝ้ารักษานานเป็นปี2 ปีเด้อค่ะถึงจะหายใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆสิค่อยออกไปเอง แต่ไปเอาลอกเจ้าออกอยู่มื้อนี้อีกเดือน2 3 เดือน4 เดือนทั้งหน้านี่หน้าแล หน้าแดงแล้วก็หน้าดำ คล้ำต่อไปก็จะไม่ออกเด้อค่ะออกยาก คอยบำรุงคอยฟื้นฟูไปเรื่อยๆสำหรับคนที่หน้าเป็นฝ้าเนาะ อย่าทิ้งอย่าทิ้งครีมนะคะอย่าทิ้งครีมบำรุงหน้า คนที่เป็นฝ้าอย่าทิ้งหมั่นดูแลรักษา เนาะฝ้านี่เกิดจากเลือดถ้ากินยาคุมเนาะ ก็กินยาคุมก็กินยาสตรีด้วยเปลี่ยนยาคุมกินถ้าผู้ใดเป็นฝ้ายาคุมเด้อค่ะเด้อเปลี่ยนยาคุมใหม่แล้วก็กินยาสตรีเสริมถ้าเป็นฝ้าลมฝ้าแดดเนี่ย ก็ใส่ครีมเด้อค่ะใส่ครีม ใช้ครีมไปเลยค่ะอย่าใช้ครีมลอกฝ้าเด้อห้ามเด็ดขาด นะคะ เอาครีมไปปรับสภาพหน้าของท่านมันจะค่อยๆจางหายไปเองใน6 เดือนถึง1 ปีนะเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีค่ะสนใจสินค้าเจ๊แดงก็ทักมาค่ะสวัสดีค่ะอันนี้ก็ แคลเซียมแก้ปวด เกาต์ปวดเข่า ปวดข้อต่อ ลดบวมของเก่า นี่วิตามินซีอันนี้ก็ยาบำรุงสายตาตาฝ้าตาฟาง ตาต้อแดดต้อลมกินได้เบาหวานกินได้ค่ะฝ้าฟางจากเบาหวานกินได้เพราะตัวนี้มันมีบำรุงตับอ่อนด้วยนะคะนะบำรุงตับมีตัวยาที่บำรุงตับอ่อนด้วยไม่ให้เบาหวานขึ้นตาด้วยค่ะเนาะ เอาทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ